การนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการรองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ นางพรทิพย์เอี่ยมมาลา รองผู้อำนวยการโรงเรียนคูเมืองวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน บริหารจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี มีความสุข โดยกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพองค์กร ตามกรอบแนวคิด Happiness Model ส่งผลการดำเนินงานตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ มีผลดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ตัวชี้วัดที่สอง ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองเก้า ตัวชี้วัดที่สาม ผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ตของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และสูงกว่าระดับประเทศจำนวน สาม วิชา ได้แก่วิชาภาษาไทย สังคมศึกษา และวิทยาศาสตร์ ตัวชี้วัดที่สี่ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ตัวชี้วัดที่ห้า ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากสถาบันต่างๆ ดังนี้ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัล ยี่สิบสอง รายการ ได้แก่ เหรียญทอง สิบสี่ รายการ เหรียญเงิน หก รายการ และเหรียญทองแดง สอง รายการ รางวัลชนะเลิศกีฬาเปตองประเภทหญิงเดี่ยว การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ สี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอสั้น ของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารจัดการ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา มีความครอบคลุม ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน จัดเก็บอย่างเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน และพัฒนาต่อเนื่อง นำไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างคุ้มค่า ได้แก่ โปรแกรม เอส เอ็ม เอส เอส ดี เอ็ม ซี ทูสคูล ดอท ไอ เอ็น เอส จี เอส โปรแกรมฐานข้อมูลสิ่งก่อสร้างสพฐ อี จี พี และระบบรายงานผลการบริหารงบประมาณรายจ่ายประจำปี e-bidding มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ รวดเร็ว ผ่านทาง Facebook เว็บไซต์ กลุ่ม ไลน์ รายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เอส เอ อาร์ ไอ ที เอ ออนไลน์ และวารสาร ตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาให้มีความพร้อม เพียงพอ และทันสมัย สนองต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ พัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐาน พัฒนาห้องปฏิบัติการแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา พหุปัญญาแบบคูเมืองวิทยาคม นำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ฮักแพงคูเมืองวิทยาคม มาสร้างจุดเช็คอิน เพื่อสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมสุขภาพกาย อารมณ์ และจิตใจของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สาม การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา โดยจัดทำและพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการ และปัญหาของสถานศึกษา และท้องถิ่น ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง ตรวจสอบ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินการ เพื่อนำมาปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่สี่ การให้บริการด้านอาคารสถานที่ จัดอาคารสถานที่ให้สะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก และระบบสาธารณูปโภคในการให้บริการอย่างเหมาะสม ใช้การได้และปลอดภัย ติดตั้งกล้องวงจรปิด สิบหก จุด ติดตั้งอุปกรณ์ดับเพลิงทุกอาคารเรียน และเป็นสถานที่ให้บริการแก่ชุมชน สร้างความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ห้า การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการจัดสรรงบประมาณได้อย่างเพียงพอ มีแผนติดตามควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน จัดทำบัญชีการใช้งบอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ตลอดเวลา ดำเนินการใช้งบประมาณตามโครงการและกิจกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่หก การบริหารงานด้านบุคคล มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานบุคคลอย่างชัดเจน เป็นปัจจุบัน จัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน สร้างขวัญและกำลังใจอย่างเหมาะสม มีข้อตกลงในการพัฒนางาน ยกย่องเชิดชูเกียรติ ส่งเสริมการประเมินเพื่อขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะ พิจารณาความดีความชอบที่เป็นธรรม บุคลากรทุกคนพึงพอใจต่องานที่ได้รับมอบหมายจากการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ เกียรติบัตรเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกียรติบัตรเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โล่และประกาศเกียรติคุณเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกียรติบัตรรางวัลสวนสวยโรงเรียนงาม ผลงานระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานศึกษาขนาดกลาง ระดับทอง อันดับสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบคุณค่ะ